ไปนู่นเลย เพื่อนเพื่อนแลกเซ็นกันเพื่อน เอาเซ็นมาแลกดิ แลกดิทิ้งดิ
แอดแอดขอกล้องหน่อยแอด กล้องหน่อย
ใครไม่มีเซตนี้ไปฟาร์มกันซะนะ
เออ
เฮ้ย
ทุกเม็ดทุกเม็ด
ไม่ถึงจะ
ไปฟาร์มดิไปฟาร์มดิใครไม่มีเซตน่ะ
เซตไหนล่ะ
โอ้เพื่อนแตก
โอ้ยเหี้ยไม่ได้เหี้ยเลยไหนเซตไหนเซตอันนี้เหรอหมื่นนี่เหรอ
เซิร์ฟฟาร์มเซิร์ฟฟาร์มเออเซตหมื่นไปไปฟาร์มไปฟาร์ม
เออ
เฮียไม่ดูแลกูเลยให้ออกดีแล้ว
<laughs> ฮะ
ไม่ดูแลกูเลย
โห ดูแล
สวยเอาไหมกูเก็บไหมกู นั่นแหละเอาไหมกู
อ่ะมึงออกตี้กูมาให้
เออเดี๋ยวตีไปใหม่
ไม่ครับไม่
เออจำไว้ นี่มีใช่ไหมได้
<laughs> อ่า
ได้เล่นไหมได้ งอกมา งอกมา งอกงอกมา งอกมา เป็นสองไอ้ เดี๋ยวให้สอง ให้สอง ไม่ถือว่ารุมหรอก
ฮัลโหล ฮัลโหลไม่เข้าไม่เข้าทีเอสมา เข้าทีเอสมา
พี่บิวพี่บิวพี่บิว
ครับผม เข้าทีเอสมา
อย่า
ไอ้ที่ไอ้ที่นั่นเล่นโปนะไอ้ที่นั่นเล่นโปนะไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูมีคลิปกูมีคลิป ไอ้เหี้ยเล่นโปที่อะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ร้อง ร้อง
โปหรือเซิร์ฟวาร์ปวะ
เซิร์ฟวาร์ปผมยังยิงหัวอยู่เลยน่ะ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟวาร์ปแตกคุย เน่าชิบหายเซิร์ฟ
ร้อง
เซิร์ฟนี้เน่าไหมบวกหนึ่งมาดิ
ร้อง
ไม่นะครับไม่นะครับ
เน่าไอ้เหี้ยดูก็รู้แล้ว
มามากูได้เซตหมื่นละเฮียกูจะได้เวน
พี่บิวพี่บิว พี่บิว
ฮะฮะ
กูเริ่มเบื่อแล้วเซิร์ฟไอ้เหี้ยแม่
ในในเดียพี่มีกี่คนแล้วตอนนี้
ฮัลโหลฮัลโหล
ตอนนี้มีอยู่มันมีอยู่ประมาณห้าหกคนครับกำลังไปโถมข้างบนครับ
กระจอก
โหเกิน
หนึ่งหนึ่งได้ทุกตัวหนึ่งหนึ่งได้ทุกตัว
พี่บิวจัดดิพี่บิว
มาดีนี่แคนแคนเองเจอพี่ป่ะ
เฮ้ยกูยิงหนึ่งกันมึงยิงเหี้ยอะไรสัตว์